Holy moly, moly, moly. Holy moly, moly, moly.
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันนะคะ กับเอิญรถสวยย่านมีนบุรีสำหรับวันนี้นะคะ เอิญอยู่ที่ซอยเสรีไทยนะคะ 70 อยู่ที่ร้านนะคะขงเบ้งเลย วันนี้จะมารีวิวตัวรถนะคะ ให้กับลูกค้าได้รับชมกันนะคะสำหรับคันแรกเลยนะคะ ก็คือคันนี้นะ ตัวรถนะคะเป็นตัว Suzuki นะคะ Swift 1.2 GL นะคะ ปี 2022 นะคะโฉมปัจจุบันเลย มาพร้อมเลขไมล์นะคะ เพียง 8,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ราคาของคันนี้ตั้งขายที่ 475,000 บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลย ออกรถคันนี้ไปนะคะ ผ่อนค่างวดอยู่ประมาณ 8,000 บาทเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญ warranty ศูนย์นะคะ ของคันนี้ก็ยังเหลือแบบจุใจเลย ตัวรถนะคะมาพร้อมสีดำนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสีดำเป็นรถที่ดูแลยาก แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าได้รถคันนี้ไปนะคะ และดูแลทำความสะอาดอย่างดีนะคะ บอกเลยว่าเป็นสีที่น่าใช้งานและสวยมากๆ สภาพคือนางฟ้าเลยนะคะ บอกเลยว่าตัวรถนะคะสวยเดิมมากเลยนะคะ ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ที่นี่นะคะก็มี warranty ให้กับคุณลูกค้าอีก 90 วันหลังการขายเลย ดูแลคุณลูกค้าอย่างดีนะคะ แนะนำว่าออกรถที่นี่นะคะ มีแต่ได้กับได้ด้วย เดี๋ยวพาไปชมตัวรถนะคะ ของคันนี้รอบคันกันเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวพาไปชมตัวรถของคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมทะเบียน 2ขไข่พสำเภา5968 ป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยเลย ตัวรถนะคะมาพร้อมไฟคู่หน้านะคะ เป็น multi-reflector เรียบร้อยนะคะ มีไฟ daytime มาให้ด้านล่างเรียบร้อย มีช่องใส่ไฟตัดหมอกมาให้กับลูกค้าเลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้ มาพร้อมกระจังด้านหน้านะคะ ที่เป็นสีดำคาดด้วยโครเมียมพร้อมโลโก้นะคะ ของตัว Suzuki อยู่ตรงกลางนะ มาพร้อมกับตัวล้อกระทะนะคะ นี่ล้อเดิมโรงงานเลยนะคะล้อกระทะนะคะ ได้ยางปี 2021 สัปดาห์ที่ 45 นะคะโช้คเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ที่แก้มของตัวรถจะมีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย ตัวรถต่อภาษีมาให้เรียบร้อยนะคะ หมดอีกทีปีหน้าไปเลยนะคะ คุณลูกค้าขาถัดมาเลยกระจกของตัวรถนะคะ ด้านหน้าเดิมๆเลย นี่ กระจกเดิมนะคะ สีกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับฟิล์มที่ติดมาให้เรียบร้อยรอบคันนะคะ เป็นฟิล์มดำนะคะ ความหนานะคะอยู่ประมาณ 80 เลยนะ นี่เป็น Engine Start เรียบร้อยนะคะ ตัวรถสามารถล็อกรถปลดล็อกได้ทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่งของคนขับและก็คนนั่งเลย ตัวรถเป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ มาพร้อมกับที่เปิดด้านข้างนะคะ ที่เปิดด้านบนแบบนี้เลยนะ นี่ ยางเดิมนะคะ สภาพคือสวยมากๆ ไฟท้ายนะคะ เป็นแบบ LED เรียบร้อยแล้วด้วยแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ ใครที่ชอบรถแฮชแบ็กนะคะ และก็เป็นอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ ต้องแนะนำเป็น Suzuki Swift คันนี้เลย ด้านท้ายตัวรถนะคะ มีตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยที่ปัดน้ำฝน ไฟเบรกดวงที่3นะคะ แล้วก็โลโก้อยู่ครบทุกจุดเลย เซ็นเซอร์ด้านท้ายนะคะ ติดตั้งมาให้ 2 จุดของตัวรถแบบนี้เลยนะ นี่ สภาพคือสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เปิดด้านท้ายมานะคะ บอกเลยว่าเหมือนใหม่มากๆ ภายในตัวรถนะคะ เป็นแฮชแบ็กนะคะ สามารถพับเบาะได้ติดตั้งคาร์ซีทได้2ฝั่งของตัวรถเลย มาพร้อมกับพื้นที่ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็ถือว่าไม่แคบเลยนะคะกระทัดรัดมากๆนะคะ ตอบโจทย์สำหรับวัยรุ่นนะ หรือว่าวัยทำงานที่กำลังหารถไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะคะ โครงสร้างของตัวรถนะ เป็นรถปี 22 ก็จริงนะคะ หัวน็อตของตัวรถนะ สภาพคือกริบมากๆ ไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลย เม็ดอาร์คนะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ ด้านท้ายตัวรถโครงสร้างเดิมๆนะคะ สภาพคือใหม่มากๆเลย ได้รถคันนี้ไปนะคะ ถือว่าใช้งานนะคะ ได้ยาวๆเลยนะ นี่ ซื้อคันนี้ไปนะคะ ประหยัดจากป้ายแดงมาเยอะเลยนะคะ ใครที่หารถไว้ใช้งานนะคะ ต้องแนะนำนะ เดี๋ยวพาคุณลูกค้าไปดูภายในตัวรถนะคะของคันนี้กันบ้าง ภายในของตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัวออปชันด้านข้างนะคะ แผงประตูนะคะ สามารถใช้ออปชันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกนะคะ แล้วก็กระจกออโต้ฝั่งคนขับนะคะ กระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเรือนกระจกได้เลย นี่ควบคุมนะคะ การใช้งานเป็น Engine Start เรียบร้อยนะคะ มีตัวกันลื่นมาให้เรียบร้อยเลย ออปชันภายในครบเครื่องมากๆ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะคะ มัลติฟังก์ชัน สามารถที่จะเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องได้เลยนะคะ โลโก้ของตัว Suzuki อยู่ตรงกลางนะคะ หน้าปัดเป็นแบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้วด้วย นี่ทรงกลมสองตานะคะ เหมือนตานกฮูกแบบนี้เลย ถัดมาเลยนะคะ คันนี้ให้จอมาอย่างใหญ่นะคะ เป็นตัวจอ Android ให้เรียบร้อย แอร์ปรับออโต้ เกียร์ออโต้ด้วย มีถุงครอบเกียร์มาให้เรียบร้อยเดิมจากศูนย์เลยนะคะ ตัวเบาะไม่ช้ำเลย เบาะผ้านะคะ สีดำแบบนี้นะคะ ทรงสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาไว้ใช้งานนะคะ ทรงเท่ทรงสปอร์ตนะคะ ต้องแนะนำเลย เพดานด้านบนไม่มียันอักขระใดๆนะคะ มีในส่วนของตัวไฟส่องแผนที่มาให้2ฝั่งของตัวรถ มีที่บังแดดมาให้เรียบร้อยนะคะ เพดานด้านบนนะคะ ถือว่าใหม่ๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขา เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้กับลูกค้าได้ดูกันดีกว่าว่า ด้านหลังของตัวรถนะคะ เป็นยังไงนะคะ ความกว้างพื้นที่ด้านในนะคะ เป็นยังไง นี่ ด้านหลังนะคะ มาพร้อมเบาะนะคะ ที่บอกเลยว่าไม่ช้ำเลยนะคะ คุณลูกค้าขามีเด็กเล็กนะคะ ติดตั้งคาร์ซีทได้เลย2ฝั่งของตัวรถนะคะ พร้อมกับตัวเบาะนะคะ ที่สามารถพับได้ด้วย นี่ เขาสามารถพับแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ไว้ขนของขนสัมภาระก็ได้เช่นเดียวกันนะ นี่เลยพื้นที่ด้านหลังนะคะ นี้เลยนะคะ แล้วก็มีถาดรองด้านบนมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าขานี่ ภายในตัวรถนะคะ บอกเลยว่าดูไม่แคบเลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ มีในส่วนของตัวนี้ด้วยกระเป๋าจิงโจ้มาให้นะคะ ที่วางแก้วคอนโซลนะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวพาลูกค้านะคะ ไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าว่า ห้องเครื่องนะคะ ของคันนี้เป็นยังไงนะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดห้องเครื่องเลย ทรงตัวรถของคันนี้นะคะ แบบกระทัดรัดเลยนะคะ มีในส่วนกล้องด้านหน้ามาให้กับลูกค้านะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะ ตัวรถสภาพคือสวยมากๆเลยด้วย ถัดมาเลยนะคะ เรามาดูเครื่องยนต์กันบ้าง นี่เครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดมาแต้มสีจากโรงงานก็อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ตัวเครื่องถือว่าเป็นเครื่องเดิมๆออกมาจากศูนย์เลย หัวน็อตนะคะ มาแต้มสีจากโรงงานนะคะ อยู่ครบนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ เป็นรถที่ใช้งานจริง ๆนะคะ และที่สำคัญก็เป็นรถที่เหมือนมือสองเลยนะคะแห่เหมือนป้ายแดงเลย นี่หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลยแผ่นกันความร้อนนะคะ อยู่ครบแบบนี้เลยนะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดนะคะ ทุกจุดนะคะ ของโครงสร้างคันนี้เดิมๆนะคะ สภาพคือใหม่มากๆเลยนี่ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจออกรถ SUZUKI SWIFT นะคะ 1.2 GL ปี 2022 นะคะ รถแฮชแบ็ก 5 ประตูนะคะ Eco Car อีก 1 คันด้วย ตัวรถสภาพนางฟ้ามากๆเลยนะคะ ราคาของคันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 475,000 บาทเท่านั้นนะคะ ค่างวดในการผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง สนใจคันนี้รีบติดต่อมาหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร 0971693884 สามารถ add ไลน์นะคะ หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ เอิญใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะคะ คลิปนี้นะคะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าตัวรถนะคะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 70 นะคะ ที่ขงเบ้งนั่นเองนะคะ อยู่หน้าซอยเลย อยากจะเข้ามา test ขับโทรนัดหมายกับเอิญก่อนได้เลยนะคะ คลิปนี้ มารีวิวตัว SUZUKI SWIFT Hatchback 5 ประตูให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ